ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Toshiba สี่สิบ นิ้วนะครับ รุ่น สี่สิบ พี ยู สองร้อย ที นะครับ อาการรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็บอร์ดเสียนะครับ เป็น sink ดำนะครับ ไล่ดูแล้ว ไอ ซี เฟิร์มแวร์ก็ลงลองดูก็ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดครับ แต่เผอิญว่าที่ร้านนะครับ มี sink ขาวครับ ซึ่งจะเป็น สี่สิบ พี บี สองร้อย นะครับ เป็น sink ขาวนะครับ พี บี สองร้อย ที นะครับ สี่สิบ นะครับ นี่ครับ สี่สิบ พี บี สองร้อย อันนี้มันเป็น สี่สิบ พี ยู สองร้อย ครับ ถ้าซื้อตัวของมันมาใส่เลยก็ อาจจะตรงนะครับ ไม่ต้องมาแก้ แต่ตอนนี้คือ ปัญหาคือใส่แล้วเป็นภาพขี้กากนะครับ เข้าโหมดไม่ได้ครับ ตัวนี้เข้าแล้วก็ไม่มีตัวปรับนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทำดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูภาพขี้กากเป็นยังไง แกมมาครับ นี่ครับตัวหนังสือ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใช้รีโมทก่อนเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เฟิร์มไม่ตรงรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาแก้ดูนะครับ ว่าจะได้ไหมตัวนี้ก็อาจจะมีการ โยงไฟถอด R อะไรประมาณนี้นี่บอร์ดแบบนี้ครับ ทีคอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวลองทำก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปต่อ นะครับ ตัวนี้ครับจะมี R อยู่นะครับ ที่บอร์ดนะครับ ตัวนี้ ดึงลงกาวนะครับ เป็น R เป็นเหมือนต่อตรงนะครับ เหมือน L นะครับ แต่ว่า ค่ามันเป็น R ครับ น่าจะศูนย์โอห์มหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวถอดออกครับ ถอดออกแล้วจะเอา ลวดนะครับ ลวดที่ว่า ที่ว่าเขาเคลือบมานะครับ เหมือนลวดพัดลม หรืออาจจะใช้สายไฟเส้นอ่อนเล็ก ๆ นะครับ อย่างผมใช้ลวดแบบนี้ครับ ครับ จะมาบัดกรีนะครับ ถอด R ออกนะครับ เดี๋ยวจะลองทำดูถอด R ออกนะครับ แล้วก็โยงลวดเข้า ก็คือต่อเข้า R เนี่ยนะครับ จะต่อตรงเลยก็ได้ แต่ต่อผ่าน R ดีกว่าครับ ถอดออกจากกาวตรงนี้ครับ แล้วก็มาต่อ แล้วก็โยงเข้าหาเข้าไฟ สามจุดสาม ผมก็จะโยงเข้าตัวนี้เลยขามัน ไอ ซี ข้อมูลครับตรงนี้ขาแรกตรงนี้ฝั่งนี้นะโอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่า โอเคครับ ครับ ผมก็ได้ต่อเข้าแล้วนะครับ โดยการถอด R ออกนะครับ R นะครับ นี่ครับ ถอดออกจากจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อผ่านลวดมาครับ ลวดก็จะมาวิ่งเข้านะครับ ขาแรกนะครับ ขาแรกเลยครับ ยกตัวอย่างครับ R R ตัวเมื่อกี้ครับ บัตรกรีนะครับ อันนี้มัน pin เจ็ดนะครับ ถ้านับอย่างเงี้ย นับไปเนี่ย pin เจ็ดแต่ถ้ามองด้วยปิ้นเนี่ยก็คือ R ตัวนี้ครับ มองเห็นเลย ถ้าบอร์ดตัวนี้ครับ sink ขาวกับ sink ดำ sink ดำ sink ดำก็มีครับ แต่ว่ามันไม่ตรงนะครับ บอร์ดมันไม่ตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ พี ยู เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวเขียนก่อน นี่ครับ ของเดิมคือบอร์ดตัวนี้ครับ สี่สิบ สี่สิบ พี ยู สองร้อย นะครับ ตัวนี้ sink ดำนะครับ sink ดำเนี่ย black คือสายเข้าเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็คือ พี ยู สี่สิบ พี ยู สองร้อย นะครับ sink ดำ อันนี้ สี่สิบ พี บี นะครับ พี บี สองร้อย นะครับ sink ขาวนะครับ ใส่กันแล้วเป็นภาพพิกากนะครับ วิธีแก้ครับก็คือถอด R ออกนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้มีปัญหาก็ซื้อบอร์ดตรงรุ่นนะครับ อันนี้หมายถึงงานงานแปลงงานอะไร มันก็ไม่ได้เสียเวลาครับ แต่ว่ามันมีเครื่องจอแตกก็เอาบอร์ดใส่นะครับ นี่ครับ R ก็คือตัวนี้ครับที่บอก R ตรงนี้ครับ ของมันจะบัดกรีลงกาวนะครับ เราก็ถอดออกโดยการวางถอดมาวางไว้แบบนี้ครับ เนี่ยถอด R บัดกรีตรงนี้ออกแล้วมาวางแบบนี้ อันนี้มันจุดเดียวกันนะครับ จุดเดียวกัน แล้วก็บัดกรีมาเข้าไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ของ ไอ ซี ตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ บางคนบอกว่า เอ้า แล้วทำไมไม่โยงไฟเข้าไป มันโยงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดึงลงกาวนะครับ ต้องถอด R ออกครับ ไม่งั้น ไม่งั้น เอ่อ ช็อตนะครับ ถ้าไม่ไม่เอา R ออกในช็อตนะครับ ช็อตลงกาวครับ สามจุดสาม ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือตัดนี่เลย ตัดนี่เส้นนี้ออกเลย คัด ตัดออกอย่างนี้เลย แล้วก็โยง โยงเส้นเนี้ย บัดกรีอ่ะเข้า สามจุดสาม ตัวเนี้ย สามจุดสาม หาดู หาวัดดูว่า สามจุดสาม อยู่ตรงไหนนะครับ ก็น่าจะได้เลย สามจุดสาม ถ้ามีอยู่แถวนี้ มันต้องวัดดูครับ แต่ผมไม่ได้วัด มันมีสองวิธีครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องเอา R ออกครับ แต่ถ้าไม่เอาออกก็ตัดตรงนี้ครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ มันมีสองวิธีครับ ตัดแล้วก็โยง โยงหาเข้า สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม อันนี้ผมไม่รู้ว่าว่าตัวไหนครับ ต้องไล่วัดดูยังไม่ได้วัดนะครับ สามจุดสาม โอเค นี่ครับ ก็มีสองวิธีครับ ลองดูครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ ภาพ เสียบกล่องไว้เลย เสียบปลั๊กนี่ครับ เดี๋ยวกดเมนูให้ดูครับ นี่ครับเมนูใส อย่างเงี้ยใช้ได้แน่นอนครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวรอดูภาพอีกทีครับ นะครับโอเคเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับมันช้าหน่อยเดี๋ยวหยุดคลิปก่อน อันนี้เดี๋ยวรอกล่องมันรันอยู่นะครับ ก็นี่ครับสามารถโยงนะครับ โยงอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ถ้าไม่โยงก็ตัดสายครับตัดสายแล้ว เอ่อเอาสายมาหาโยงเข้า สามจุดสาม นะครับ แต่ถ้าไม่มันมีอยู่แล้วต้องวัดดู ไม่งั้นก็ทำแบบผมครับทำได้สองแบบครับโอเค แต่อย่าลืมถอด อาร์ ครับถ้าไม่ถอดถ้าโยงตรงนี้ เออถ้าถ้าไม่ถอดก็ได้ครับ แต่ต้องตัด อาร์ ตรงนี้เอ้ยตัดสายตรงนี้ออกแล้วก็มันโยงเข้า สามจุดสาม อันนี้ก็ถ้าถอด อาร์ ก็ต้องหา สามจุดสาม เข้าตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูภาพน่าจะมาละ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ สวยใสเลยครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม